สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะเนาะค่ะเนาะคนบ้านหัวนาพาเลาะหากินหาอยากสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ไปใกล้เด้อค่ะเด้อสิมาบื้นเล่นนี่ นี่ค่ะพี่น้องถังปลาป้าเนาะค่ะเนาะหมดเวียกแล้วค่ะ <laughs> เบาเล่นค่ะ
ตามป้าป้าบ้านหัวนา
สำหรับคลิปนี้สิมาหากินหาอยากอยู่ไกลๆบ้านเด้อค่ะเด้อขุดกระปูเนาะค่ะเนาะยายนางงามเลิกอย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่งลงเด้อค่อยๆลงเด้อ
สิเก็บผักนี่สิเอาพืชน้ำ
อ่า สิเก็บผักเออสิมาขุดกระปูค่ะพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมานบ่กระปู
นี่แหละ
ว่ากระปูอยู่บนไหนตาทอง
เขาว่าให้ เขาว่าให้เคลียร์เคลียร์บัตรวะ
เขาว่าอยู่กระปูอยู่ไกลๆหลายหลายค่ะว่ามึงสิได้พ่อครึ่งขู่บ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาลุย
ลูกหอนจะไหนกับบุกบุญเนาะพี่น้องเลย
บุกบุญ สามคนเฮ้านี่แหละกำผากำพ้อยเฮ้านี่แหละเนาะอันอีกคนหนึ่งอันทีมนักผากโอ้คนผากอันผู้ไม่ลอยจอยกับจอยคือโองนั่นถึงเนรเทศแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เด้ยายเหลือเต็มอยู่นี่เดี๋ยวคอยสิคูดนี่นี่หูมันเดี๋ยวคอยสิคูดคอยสิให้เจ้าเป็นคนถือกล่องคอยอยากคูดเจ้าเขาไปให้เจ้าคูดหรอคอยอยากคูด
อืม อืม เออ
อันบาวิดไปสารคามเด้อค่ะเด้อไปธุระเพิ่นไปธุระสำหรับคลิปนี้เนาะมือเช้าก็ไปโพสพักแล้วก็กี้เข่าก็ไปธุระนั่นได้แล้วนั่นโอ้ตัวใหญ่ก็สิได้ไหวอยู่วะกษัตริย์นะคันแม่นโอ้สามันให้แต่ได้มีกบบ่อาที่มีกบเถาอยู่น้ำหูกับปูเนาะตาทองโอ้ย
แกนบ่
บ่ท่านข่อยแกนเดี๋ยวจะงอยเลยมันสิแกนตอนช่วงนี้กำลังแบบว่าคุดนี่ขี้ดินไหลลงหูง่ายๆแล้วนี่พอดีเลยกับปูดองเบิดกินตามสมมาได้กับแป้น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตากแดดมาเหย่าแดดน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
มาตากแดด มาตากแดดจังมันจะหายโควิด
แมนคาเสื้อโลกนี่ได้จ้อยโอ้ยห่อนบ่พี่น้อง
ไป
ไอ้
เพื่อหาหูปูตัวนี้
โอ้ยมันกับปูเปล่าก็มีนะ
ปากมันก็มี
มันไตออกเด้เนาะ
โอ้ย
พอบ่
บ่มันนอนบ่เท้า
ฮอนบ่เท้า <laughs> โกนโกนน้องนางเป็นสิเป็นคนโจก
เออนี่โอ้แม่ไหนกระปูเต้นออกก็มี
ขึ้นมาก็ใส่อะ
เกณฑ์ขุมบ่
เจ้าของเข้ามาแล้วเจ้าของเข้ามาแล้ว
ไหน
<laughs> พูนอยู่ห้องม่วงพุ่น
โอ้ย
เออ
อยู่น้ำอูพุ่นนะ
บ่ยางอยู่
นี่
เออ เจ้าของเขาคืออาต่ำ
ไหน
พูนมันยางไปเฮือนพี่อายปูดบ่
อืม วันนี้พาไปลงน้ำนะมื้อนี้
มันหอนเนาะ
ว่า กระเทินนะนี่มันก็ เลยสิไป
อยู่เฮือนไหนเฮือนนอกเลยเนาะ ถึงอาทิตย์เท้า
โอ้ยหอนหูฟัน
เออคุยหาจากสาแล้วนะคะมันมีกบ
เขาง่าย ไก่เคียป้านนี่มันสิมาเขาง่ายได้จ้ะดอย
เลิกบ่ เออ มุนหมดพี่น้องเอ้ย อือ
ได้หุ่มหุ่มเขาก็ไป ขุดเอาเนาะ
เออ
เขาขุดเอาหุ่มไหน
หา
หุ่มนี่ก็สาบดี
ไอ้มุนหมด
โอ้
อืม
มันห่อนห่อนจนน้ำมันไผ่ย่อยโยดโยดลงอยู่ เออ
มือกล่องเฮ็ดแต่ห่อนแห้ง
อืม
บ่บ่ย่านหยังดอกย่านแต่เครื่องนอก
อืม
คนมันตากแดดได้ได มันหายโควิด
โอ้ ดูภาพทับพี่ คุดคุดหาหา เออ เขาเตรียมเขาเมื่อ หมดแล้ว อืม
อืม
ผู้ใหญ่
อืม
อีพอ แม่ขัง เออ
ปิดก่อน
น้ำสั่น
หมูมันมีน้ำบ่
บ่เลี้ยว
เคลียร์ขึ้นเทิง
อันน่ะตากล่อง เหงื่อหน่อยโป๊กปกปก
โอ้สาวเจยนี่ตะคักนั่นเออ
ที่หลายอยู่งันมันติดโอ้มัน เนาะ มันก็บ่เลิกไปไหนดอก ไอ้เทียถุง
พี่เจ้ามาหิมทางเนี่ยหิมในสาวเจยนี่
นี่ก็คนมาว่าคนนั่นนี่
พี่ทั้งพี่จะมันสิหลาย
คนไทยก็ที่นี่หัวดีด้วยเขามาที่นี่
นั่น
อ้าว จ้า
เออ
ลูกกระปู โอ้ย น้ำ อุ้ย ตายกู
แถวนั้นป้าป่าก็มีน้ำคือกันบ่
ต้นมักเล็บแมวบ่อยู่ป่ะเรานี่
อืม
ห่วย เออ โอ้ตาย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 
ร้องเพลงเนี่ยเป็นหยังล่ะติดน้ำ
โอ้ยสิมีอารมณ์
หอนบ้า
ก่อนสิตาย
ขนาดการกล่องก็ยังหอนแดด
มา อุ้ย โอ้
ไปที่ตำรวจ
ฮ่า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 ตากล้องหัวบ่ได้
<laughs>
ไอ้เป็นตากล้องหัวบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องสั่นสะเทือน ขอบคุณทีมงานช่วยกันหากิน ก้มหน้าสู่ดินตากแดดตากลม
ดูว่าสิเต้นก็มันย่อ
ตาดำคำเครียดเหงื่อย้อยปุกปุก สู่ไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดหนาวกะหนาวไป คอยห้อนคอยก็ห้อนย่อยโยดโยด
วิทย์จากกบก็หากระปูตัวพี่น้อง
เมียน มืออื่นสิพาไปเอาบ่งมันกบ
เนาะ
เช้าเราบอก
เช้าไหน
เช้านาย
นะ
โอ้ไปเถอะ
นะ มือฮือจังกูเลยไปสุรินทร์
ไป
สาวหัวจะใส่ของเขาเนาะ
เดี๋ยวข้างนอกเขาอัน แม่แม่แม่หมูอีอบ ไปหาเลย เลาะไปหา เรื่อยแหละ โอ้เฮาไปลงไอ้นั่นวิธีไก่หูเขา
เอาเด็กพักผ่อนก่อน วีลูกวีเอ้ยไปใส่กะกะมาสลา มากนกับปูกับแม่
ทำไม
<laughs>
พูดแหละอันมาตอนบ่ายพาลูกงามหามหูดเลย
<laughs> อยากจะไปจะไป
แล้วข้าวเหนียวเขาว่า
ตีเออโอ้ย
ทำอะไรข้าวเหนียวมาเบิ้ง
เสียแถแล้วกูจะได้กินแท้
ดังบ้านก็เก่าเบิ้ง
<laughs>
ว่าบ้านมีงาน้ำ บ้านบ้านเบิ่นเบิ่น
พ่อดามแม่ยานะบ้านบ้านเบิ่นเบิ่น ให้บอกให้ซื้ออื่นง่ายเอาผูด
อืม
ซื้อคันว่าหูหูใครแน่
<laughs> ฮะ
คือพี่พ่อพ่อแม่ พ่องช่วงพ่องช่วงแม่
ไปท้องแตกอยู่ผ้าผุนเด้อท้องมัน
จ้างให้กับบ่หารกิน
โอ้ย
อีหลี คันไปใกล้เมียนะบ่หารกินบ่หารซื้อ ญาติ คือกา เสกเงินหยอดเงิน
อืม หูมืดไปตัว
อืม มีเท่าไหร่รายงานหมด
อืมเอา วีเอ้ยมึงบ่เหลือต้น
บอเลยต้น
มึงบ่เหลือต้นสาวเจยดิเหงือแตกเหงือแตนพอมาสาลามาสา
มาเหลือต้นก็สิได้อีหยังคนเฮ็ดบ่ทันใจข่อย
<laughs>
เอามาให้ขุดดอก
มือเช้านี่กูเบิ่งคลิปโอ้ยกูว่าท้องมันขึ้นใหญ่เอาแท้มันมันมัน
โหดพักนั่นนะ
เออ
อือหัวเข่าถ่วงตาแม่อันบ่เบิ่งท้องเจ้าของ ถ่วงแต่ลูกชายโอ้ย เบิ่งคลิปลูกชายโหดพักกันนะ
เอออุ้ยกูว่ามันยืน
ท้องเจ้าของอ่ะแป้แหละแป้ติเนาะ อืม
กูว่าอุ้ยมันยืนโดดผักกูว่าตายตายกูว่า มันจะออกเดือนไหนน้อย
ก็ออกทุกมือเลย เช้าก็ออกแรกก็ออกบ่ายก็ออก
ได้ ได้บ้านเด้อได้ลูกไส้ลูกไส้แม่ม่าน
มาแทนเมีย
ม่านแท้สาวเจย โลมโลม โลมโลม
อันมันเหนียวเหนียวแม่ยาย เมื่อวานเห็นบอลนะอ้าวอุ่น อ่อนเนื้อหน่อยมีโอ มีโอเอ้ย
อืม กระปุ่นเด้อกระปุ่น
มีโอเอ้ย
บ่
บ่เลิกดอกมันตาเหนียวเหนียว มันลมเหนียวเหนียว
จมหามึงบางหนึ่งเอง
มันบ่แกนดอกยามันฮ้อน ฮ้อนแห้ง อุ้ยอันนี้หูบักย่างยังไงโตเบิ่งสิ
ทางมัน
มันมันเลยล่ะ
คือว่ามันอันนั้นอยู่มันมีสวยอยู่มันคนบ่หมดเลย โอ้ย มันพาหมามาจากสองตัว มีโอ อากระปุ่น เสียมคนที่ดี เสียมพอดี
หอนเนาะยายเอ้ย เป็นลมใหญ่
ว่ากูหอดกูเขาคือแล้วบ่บดบ่อยากมา
ต้นหนาวหนาวของไข่เนาะ
งั้นเราก็ไปหาแต่กูบุย มันนี่ว่ามันสิหนาวไว้จังบ่หนาว ข้าวอยู่ไหนเนาะ
เมื่อวานนะน้ำข้าวนะ
เออ
แม่เขตเฮาบ่
จัก สี่องศา
ที่ไปทางเก่า
เอิ้นพี่น้องมากล
มันมีหมดแล้วนี่นั่น
เอิ้นยายเอิ้นยายสองก็ยายคูนมากลซอยกันเด้อ คันอยากกิน
ว่าสิมาบ่ได้มาฉันเนาะมัน
พวกกูจับไปห้ามือกูต้องไปกูหอกูอยากกิน นี่ก็ห่อนเลย
ขนหอนเลย
มันเลย
เออหาของห่มเถาะ หาเล็บผ้าห่ม
ผมข้ากับคนนั่น น่ะผมแหละ
มันอย่างพ่อ
บ่
ตลอดไปเลยจีเนาะ
อืมเอาจุดเอา ตะกี้มันโฮมอยู่นี่ป้า
โอ้โห
เนาะ อืม
เลยว่า
กูยังแต่คนบ่อันน่ะยังแต่ บ่หูนางคือปี ก็ใหญ่ตัว ใหญ่บ่สอง
บ่หู ก็สิใหญ่ดอกหูอย่างนี้เนี่ย
อืมนั่นเห็นบ่แม่
แม่คัง
แม่คัง
แม่คังแม่ใหญ่
อืม อุ้ยเต็มเลย
แม่ ได้หลายแล้วพี่น้องคุดแป๊บเดียวเอามันฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันก็บ่เลิกปานใดดอก ฮ้อน เออ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เออใครแน่อยู่ สบายนะวันนี้ทำงานสบาย ถือร่มแล้วก็หัวเราะ <laughs> โว้ย
นิดหน่อยฉันมีแหละ พอได้มีเขียวเขาเห็ด พวบพวบเถือเดียวเลย ดองเนาะแตน มาเอาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อกำลังกวนถา
อืม
<laughs>
กินน้ำมวนๆเลยเนี่ยเป็นหยังอะ
โอ้ย
ย่างหืนสะ
<laughs>
อ่ะกินแต่ปากๆกันละพี่น้องเอ้ย ขันมาหากะทิให้กินน้ำอยู่ดอกจ้าเบาเด่นไปสละ เขาขี้ทีเป็นคนบอกขี้ทีแต่บ่ายน้อย
ก็บอกไปคุไปไว้ไกลๆตาทอง อืม มุนหมดพี่น้องเจ้าเจยสาบะล่ะ
หยุดหยุดหยุดแดดออกแล้ว อ่อนจนเหม็นขี้ตะลุย อ่ะ เออง่ายไปในโฮมดีกว่ากะสนะ ก็เลยบอลในโฮม มา ตลอดแล้วนะโฮมดอก โอ้ยลงหน้าแปดที่แปดลอยรอบแล้วพี่น้องเอ้ย มันมีกบอยู่ติ
ห้องเร็วเนาะ
คือว่าจะมันเหลือ
เจ้าเขาบอกกุลเนาะ
แต่ยังว่า พี่น้องเอ้ยขันเหือบ่ออกดากบ่ได้กินดอกค่ะ
ดาบบ่เอื้อมบ่ได้กินแท้
<laughs> ขันดากบ่เอื้อมบ่ได้กินแท้ตาทองว่ะอู้ยคือแกนเนาะแท้แกนปั้นหัวพี่หลอกบ่นี้
นะ มองพูดขึ้นมาโลมเนาะ
อือ
แกจะหนาทึ่ง
แกนแต่หน้าเทิง
อืม
มันกินลึก
อ่ะ เออ ก้อนหินแบบนี้เว้ย
เลิกแห้งบ่
มันเห็นพอตู้อยู่
จะท้องไหม
พ่อมันลึกกว่าคุณหรอก
บ่ มึงนี่ก็พูดอย่างนี้ เธอเด้อบ่แม่มึงมากวนเด้อ
ผู้ใด
มาคืน
อืม
เขากวนเบิดล่ะ
ไปบงลึกๆ พวกนี้ ก็ปูเขากินอย่างวะ
มันเป็นอย่าง
เนาะ มันไม่ได้อันนี้
ที่เขาขี้ไข่
เออเขาขี้เมียงนี่ดีเลย
ก็ปูมันอยู่เขาขี้เมียงโอ้ย
มันบ่ขาว
ไอ้
ได้บน
พูด
เดี๋ยวมันเลิกไอ้เขาบอกกวนดิ
มาพ่อ
มองนั้นเนี่ยมันตื่นดิ
ใหม่มาแย่เนี่ย เอาใหม่มาเบิ้งสีแย่
ไหน เดี๋ยว
ที่เขาก็หยังวะที่เขาก็ประแดกก็ปวดท้อง
มันก็ประแดงนะ
ที่เขาประแดกว่าตับประแดกแต่พี่ก่อน
โอ้โหว่าอะไรกูจะไปกินมันกูกินเขามาเสียเยอะ
เออ ไปแสบอยู่แต่ผ้าเฮือนนั่นแหละ
มันขึ้นก็มันเสียว่ายายเห็ดเนี่ย
อืม อันคนย่องก็บ่เบิ่งเนาะ ยายทำกับข้าวเก่งเพื่อนะ
ไอ้ มีแต่ยายเลยเด้อพี่น้อง
อืม ซ้ำนี่บ่เลิก ไปทางไหนวะ
บ่ลึกไปนี่
แกหนาเทิง
นะ
หากลิ้นมันเหนียว
สิ
อืม
นั่น
อืม
บ่ลึกไป
พอยังยายพอละวะได้หลายล่ะอืม นี่ขุดแบบเดียวเด้อค่ะพี่น้องปูนในบางอย่างหลายๆเห็นบ่
อืม เป็นไงเนี่ย
เต็มอยู่บางแน่ก็เลิกบางแน่ก็บ่เลิก
บ่ลึกลึก
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเร็ว
ความจริงก็ขุดต้นเติบนางหลินน้ำแน่ ก็จบคลิปขุดกระปูไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเฮือนแล้ว
น่ะเห็นบ่
นิ้วน้ำล่ะ
มีตัวใหญ่
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปขุดปูนาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
แล้วค่ะไปเฮือนแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อู้ตัวนี้หูใหญ่
ว่าสิไปเฮือนตาทองไปเอาน้ำให้งัว ลบมาใหม่คุดได้ชีพกว่าโตละ ไปเฮือนละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ได้เทิงขี้เล็กได้เทิงกระปูบัดนี้ สวัสดีครับหางแง่จุกอีกอยู่ น่ะ มับ
แต่แม่นี่ไง
อือ อ้อ
หูนี้เอาไว้นี้
เต็มอยู่
หูนี้เอาไว้นี้ก็
เพิ่งห้อยเขาขูดก็ยังหูเต็มอยู่